นะฮะกำลังวางแผนไปเที่ยวต่างประเทศช่วงปีใหม่นี้ บอกเลยว่าที่นี่ควรพิจารณาอย่างยิ่ง ก็คือฮาร์บินเทศกาลน้ำแข็งแกะสลักประจำปี สองพันยี่สิบหก นะฮะ บอกเลยว่าปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวนะครับ หากโอกาสมาแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยคือโอกาสที่ดีที่สุดในการดูเส้นทางแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะไปนะฮะ ทุกคนทั่วโลกนะครับผมตั้งหน้าตั้งตารอคอยเพื่อที่จะไปที่นี่นะครับผม ฉะนั้นตอนนี้โอกาสดีสามารถดูแล้วก็วางแผนได้เลยนะทุกคนแกะสลักปีละครั้งนะครับ แล้วก็แกะใหม่ด้วยนะสดๆ ทุกๆ ปีหนึ่งครั้งนะครับผมคือยิ่งใหญ่มากอลังการสวยงามมากนะฮะก็มีอีกสถานที่หนึ่งที่ห้ามพลาดเลยเช่นกันถ้าไปเนี่ยต้องไปตรงนี้ด้วยนะ ผมแนะนำเลยก็คือหมู่บ้านหิมะนะฮะเฉวยเชียง หมู่บ้านหิมะนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่สวยงามหลังคาเนี่ยเหมือนภาพ เอ ไอ สร้างขึ้นมาเลยอ่ะคือสวยมากทุกคน แล้วสำหรับใครนะฮะที่ไม่อยากจองเองไม่อยากวางแผนหาข้อมูลให้ปวดหัว ผมแนะนำนะฮะบริษัททัวร์นี้เลยครับ Panda Holiday เป็นบริษัททัวร์พรีเมียมเน้นคุณภาพแล้วครับผม โปรแกรมเนี่ยเขาก็ออกมาแล้วนะ เป็นฮาร์บินเจ็ดวัน ห้า คืน แบบพรีเมียมนอน ห้า ดาวทุกคืนนะครับผมแล้วก็จะมีคืนหนึ่งนอนในตัวหมู่บ้านหิมะด้วยนะ เป็นโรงแรมที่ดีที่สุดด้วย ก็เครื่องบินนะฮะเราจะนั่งแบบ flatbed ที่นอนได้อะทุกคนเพราะว่าบินจากประเทศไทยไปเนี่ยใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมงเลยทุกคนมันไกลนะ ก็เลยต้องนั่งแบบสบายๆ ฉะนั้นหากใครสนใจนะ ติดต่อบริษัททัวร์ Panda Holiday ไปได้เลยนะครับ ผมจะขึ้น ไลน์ แอดไว้ให้นะครับผม แอท Panda Holiday แอดทักไปคุยได้เลยนะครับ